กำลังเลอะทุกคนเลย เลอะแล้วก็สินึ่ง มีมันแก้วแน่ แล้วก็ อาโทแน่ สิเฮ็ดได้เลยนี่สินึ่งแล้วก็เฮ็ดได้เลยเนี่ย
อันนึงคือกันเหมือนตัวแก่
เออนึ่งสกัดแล้วเฮ็ดได้เลยเฮ็ดกินได้เลย
ตัว ห้าวก็เฮ็ดแนวปั้นไว้ปลูกอีก
จะได้กินได้แบบนี้ทุกคนนะ มันก่อน กินมันยอมใจก่อนนะทุกคน โอ้ สบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งชาวไทยและชาวลาวรวมทั้งต่างประเทศนำเด้อทุกคนเด้อ เอาวันนี้พบกัน ใน บรรยากาศ สีสวยๆหน่อยนึงทุกคนเลยลมหนาวว่อยๆเดือนสิบสองห้องใหม่แล้วเด้ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาทุกคนไปหาอยู่หากินนี่ได้ทุกคน วันนี้ก็สิพาทุกคนไปไฮ่นะ ไปหาเก็บมักถั่วมักโบบ อยู่ไฮ่อยู่สวน เพราะว่ากลับมา ตอนเที่ยงก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิได้พา ครอบครัวไปบุญโทเฟอร์ทุกคนนะอาจจะไปนำกันสองคน ไปกับสาวแก้วทุกคนนะ ส่วนมื้อนี้เอาสิได้ใช้พาหนะคือรถจักรนะ รถไฟฟ้านี่สองคนนี่บ่รอด ตอนตะกี้คนเดียวทุกคน มาฮอดแล้วทุกคนเลย ไป ฮอดสวนมันโกะมันแก้วทุกคนเลยสวนมันแน่มันสับปะหลังแน่ แล้วก็มันแก้วนำ ตอนนั้นเราสิได้เอามันแก้วนี่แหละ แล้วก็ตอนนั้นแต่ตอนนี้เราเอามันมาโทก่อน เอาคลิปนี้มา เจาะเบิ่งสวนมันแล้วก็หา เครื่องอยู่เครื่องกินมื้อ อันทุกคนเลย มาก็ บรรยากาศได้ก็นั้นนะทุกคน หนาวหนาวลม สแกเพิ่นว่าลงทาง มันมันพอดีเพลงท่วมหูนะทุกคน พอดีเอิ้นด้วยกันยะนะ ถือว่าเราสิได้ย่างเลาะไปเรื่อยๆ ปูเองยังหลงเลยทุกคนเลย เพราะว่า มันสูงแล้วล่ะมันบ่เห็นเบิดเลย โอ้โห สังเกตลมเลยทุกคน แห้งเลย มาดูดิเนืองเนืองเลย ฮอดแล้วนะมันโททุกคนเลย นี่ มันสิเป็นจุดเป็นจุดไปนะ ก็ไม่ได้ว่า ปูจุดเดียวแล้วเลยได้ เป็นจุดเป็นจุดไป จุดพุ่นจุดพีเนี่ย นี่ขอโทษ ก็บ่ได้ลงหลายๆพอได้กิน กันหาเอาลีก็ ซ้ำสาวคนนี่จะว่าอิ่มอยู่ ตามทุกนี่ อยู่ในสวน อยู่ในลำมันเลยมี ลมขนาดโหดเอ้ย
งานมาตาก็ไม่ปลูก
ตัวแก่ก็หลาย ก่อนเราจะชึ่งอยู่บนใดเราต้องแนมเบิ่งกไม้ก่อนทุกคน ยานมันมีไม้รอนไม้ดอก อยู่เทิงโหสูงๆลมพัดเป็นเนี่ยอันเฮ็ดให้เรา เกิดอันตราย
มันขึ้นนะ
ตัวถ้ำก็เอาได้ทุกคนเลยมัน งามๆ
ออกมาธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติปลอดสารพิษ
มันขึ้น มัน
มาไว้แล้วบอลนี่ อ่า พอแล้วไปไปต่อ ไปกันเลย ลุยต่อไปเรื่อยๆ ได้ดอกมะโถ ซ้ำจะกินนะ โพนนี้แน่โพนนั้นแน่นะคอยปลูก แต่โพนนี้มันจะงามไปเลยโพน มันโทษโทษแดงนะ
ดัก
มันงามเนี่ย ดอก โอ้งามมันหักคนแล้วนี่ มันจะก้อยแล้วโอ้โห
สีดิสีดิ สี
ยำกับมือยำเลยทุกคนเลย ตัวมื้อนี้เราจะไม่ได้เอาหลายนะมาโทนะเพราะว่าถ้าเอาหลายมื้อแล้วตัวน้อยกินเขาสิไอยามนี่ลมๆไปเนี่ย เราต้องรักษาสุขภาพของเจ้าอีก เพราะว่าคันปล่อยให้เขาเจ้ากินหลายนี่ แน่นอนไอแล้วทุกคนเลย สำหรับแง่น้อยแง่น้อย เล็กน้อยนะ โอ้โหผักโมงผักอย่างก็มีอยู่ได้ มีหลายอยู่ ปีนี้หนู หนูกินมันบ่หลายไปเลยปีนี้ คอยให้เขามาไล่ยำแรงตัวยำแรง เพราะ ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทุกคนเลยเพราะว่าไม่ร้อน ไม่ร้อน ทอจุดเด่นนี่แหละโถ ยังเลยนะ ปีนี้ปูไปหลายปีกายนี่ปูหลายรีบกายนี่ กินมาเบิดปีกายนี่ทิมเท่าไหร่ เพราะเกิดปีนี้ก็เลยพ่อนการปู ลง โอ้มวยมวยนี่ก็ได้ ไม้ต้องระวังไม้เพิ่มอีก นะหลายอยู่ได้มาโทรกันนะ เก็บมาเลยวันนี้ นี่แถวนี้จะต่ำ จะต่ำแถวนี้ ก็ถือว่ามีอยู่ มากินพอตามพอดีไปนี่แหละ มันก็บริลงลายไปได้ โถงามๆนะทุกคน สีอิฐ โถอิฐ ตัวห้าวอะไรก็มี
น้าก็มือจ้า มือเห็นหน่อพัน หน่อพันปลูกปีหน้า
ถือว่าได้เก็บไว้ ผ่านคุณมันแก่อะไรทุกคนนะ การคุณมันแก่นี่เราจะได้หาควันมันก่อนทุกคน นี่นี่นี่ควันแบบนี้ทุกคน มันต้องมีโหอยู่นี่นี่ควันมันดินแตะแบบนี้แหละโหอาจจะง่ายนะ แต่เราจะหาต่ออีก เที่ยวใดเด้ โอ้ ต้องต้องต้องดินแตะนะมันจะง่าย ถ้าดินมาแตะนี่ก็ก็มีอยู่มันบ่ง่าย ฉะนั้นนะฮะต้องเอาตัวดินแตะ หาตัวดินแตะพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่คือตัวนี้ก็มีแมนอยู่นี่แต่มันยังน้อยค่อยก็เลยบ่ได้เอาหรอก จะหาแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ เพราะว่า เอาตัวใหญ่แล้วมันจะได้ ได้หลายไว้พี่น้องเอ้ย ไปหาปืนต่อไป ขุดไปนำแนมไปนำเลยทุกคนเลย ยานถึงหูพุ่นลงมา เอามามามา ขุดลงมา หาอยู่ทุกคนหายากๆหน่อยนึง เพราะว่าไม่เห็นแต่ตัวน้อยเขาก็เลยมีเอา มันเห็นแต่ตัวน้อยทุกคน อุ้ยตัวเยอะ แต่แกประชับตลอด อะไรกันยะ อะไรก็จะขุดตัวนี้แหละ จะขุดตัวนี้แล้วก็ แล้วก็จะได้ขุดตัวนี้อีกทุกคนนะ มา และวิธีขุดตัวนี้ขุดมันแก่เขาต้องค่อยๆขุดให้ทุกคนเลย
เก็บมันยาก
ถ้าไปขุดแห้งนี่มันจี อันนั้นนะมันจี มันจีซับ ซับกับตัวมันแล้วเวลาเรานึ่งนะกินมันจะคักบ่ได้นะ ฉะนั้นต้องต้องค่อยๆ ค่อยเท่าที่คอยได้ คล้ายๆคือเราขุดกระปูนะ ฉะนั้นเราต้องค่อยที่สุด นั่นเด้ โอ้มันจะแตะไปแบบนี้เลย นี่ มันแก้ว เราต้องค่อยๆเด้อ เพราะว่าการทำซับแล้วมันสิกินบ่คัก แต่แซ่บคือเก่าหั่นแหละ แต่มันกินคักก็คือ ฉะนั้นเราต้องค่อยๆ นี่เด้ จัก นั่นแหละอันนึง เราจะได้ ไว้ร่วมกันเขาจะเอาหลายนะทุกคนเลยเอาพอได้กินแล้วก็ย่า สักสี่ห้าอันไป มีตามสะดวก นี่ทุกคน นี่ โอ้ถือว่าใหญ่ได้ท่านนี้ได้ ได้สามมาแล้ว โอ้ทุกคน โหแตะเลยตัวนี้ โอ้ใหญ่ๆกันเลยแล้วนี่
อืม
อืมนี่ เบิ้งเขาจะขุดเบิ้ง ว่ามันสิใหญ่หรือสิอะไร ตามเคยทุกคนเลยขุดระวัง ซับแล้วกินมันจะคัก อันที่จริงกินคักกี่ดอกมันไม่มีซับนี่แหละ โอ้ นี่ เอาเลยนะ แมนนี่ อู้ อู้ ว้าว งามๆกันเลยทุกคน โอ้มือล้างนี่ หาต่อหาต่อ
อืมนี่นี่นี่ นี่
อืม มาแล้วไปทุกคนตามมาเลย แม่นบ่ แม่นบ่ อืม อืม ครับแล้ว ย้อนคิดว่าบ่แม่น ไปทุกคนไป ไปละ ถือว่าเฮาก็ได้ เฮาก็หลายเติบนะ พอกินแล้วก็ สิได้มือมานี่ เฮาก็สิได้มือแล้วบัดนี้ทุกคน เบิ่งแหน่ มือฮอตบอลเฮาจะได้กดสอบว่าเฮาได้น้อยได้หลายบัดเลย กำลังเลอะทุกคนเลย เลอะแล้วก็สินึ่ง มีมันแก้วแน่ แล้วก็ ขอโทษแน่ สิเฮ็ดให้เลยนี่สินึ่งแล้วก็เฮ็ดให้เลยเนี่ย
อืมคือกันเฮ็ดตัวแก่
เออนึ่งสกัดแล้วเฮ็ดให้เลยเฮ็ดกินให้เลย
ตัว หาวก็เฮ็ดแนวพันธุ์ไว้ปลูกอีก
เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดป่นเลยเลยเนี่ย
ต้มเน้น
นี่
หนึ่ง
ถือว่าพอพอกินแล้วเนี่ยเนาะ สุกเรียบร้อยทั้งมะโถทั้งแม่นแก้ว น้องบุกจะกินแล้วน้องบุกเบิ่งโทรศัพท์พร้อมจะกินพร้อมของปุ้ยกินแล้ว เดี๋ยวไปบุญจงเฮอก็มีแต่ไปบ่นี่ เอาไอเอาเลย กินเลยกินเลย จะได้กินเนี่ยแบบนี้ทุกคนนะ มันก่อน กินมันยอมใจก่อนนะทุกคน โอ้ เอาสำหรับคลิปวิดีโอไปให้ไปชมครั้งนี้ก็ ถือว่าได้อยู่นะทุกคนได้อันน่ะมะโถแล้วก็ มันแก้วแล้วก็มันนึ่งแล้วก็ พอกันกินข้าว ไปเทียบน้อยแล้วนะสั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ ค่อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนเลย ที่สำคัญฝากกัน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปอีกเด้อทุกคนเด้อ